มากินข้าวดูดิมากินข้าวที่ประตูน้ำนะซื้อของเสร็จเด <c oughs> ี๋ยวไม่ค่อยมีคนเดินซื้อของเสร็จแล้วก็กินข้าวที่ประตูน้ำจัดฟัหนหกสิบบาทนะสามอย่างหกสิบบาทเอามากินดูดูแล้ว